สวัสดีค่ะพบกับเจี๊ยบ Lemonade Mag ดอท คอม ค่ะ วันนี้เจี๊ยบอยู่ที่ ใหญ่ใจดีสปอร์ตกทมค่ะ เอ็ม เอ็น จี นะคะ และเจี๊ยบจะมาแนะนำเทรนด์เสื้อผ้าสีที่กำลังมาในช่วง Winter Season นี้ค่ะ ก็คือสีแดงนี้แหละค่ะ เจี๊ยบจะมาแนะนำวิธีการ Mix and Match นะคะว่าสีแดงเนี่ยสามารถใส่ได้กับ สาม ลุค สาม สไตล์ค่ะ สามารถใส่ไปทำงานได้ สามารถใส่ไปปาร์ตี้ได้ แล้วก็สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ เราจะมีสไตล์อะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ แต่ที่สำคัญเราต้องไปหานางแบบก่อนนะคะ ไปดูนางแบบกันก่อนค่ะ เราไปแง้มๆหากันตามห้องลองก็ได้นะคะ พวกนางแบบเนี่ย ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แน่มาเลือกเสื้อผ้าซะด้วย ไปเป็นนางแบบให้พี่ไหมคะ นะน้องคะ น้องคะ เงียบ สงสัยจะไม่ช็อต ไปกันเถอะค่ะ ไม่ต้องมายืนเลือก ไปค่ะ ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า Hot Item กางเกงแดงของเราจะมา Mix and Match เข้ากับชุดด้านบนนะคะ ที่เป็นชุดเรียบร้อย และได้ออกมาเป็นสไตล์ที่เป็นสาว Business Class มาก ๆ ค่ะ เพียงแค่เราหาเสื้อเรียบ ๆ ด้านบนนะคะ แล้วก็ blazer ใส่ทับ แค่นี้คุณก็ดูเป็นสาวที่ไม่ตกเทรนด์แล้วค่ะ และดูเป็นสาวที่ Business Class มาก ๆ ค่ะ ค่ะ และอีกหนึ่งสไตล์นะคะที่ mix and match เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็คือลุคสไตล์ของปาร์ตี้ค่ะ ลุคนี้นะคะพิเศษหน่อยก็คือว่าคุณสาวๆ สามารถใส่ลุคนี้มาทำงานได้ด้วย พอตอนกลางคืนนะคะ ก็แค่ถอด blazer ออก แล้วก็มีอ c เซสซอรี่สักหนึ่งอันใส่เข้าไป แค่นี้คุณสาวๆ ก็จะโดดเด่นในชุดแดงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในปาร์ตี้ของคุณได้เลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ แม่เจี๊ยบกับน้องนี่ดูหนาวมากๆเลยนะคะ และลุคสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือลุค chic style ค่ะ แน่นอนไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเสื้อสีแดงแรงฤทธิ์ของเราค่ะ ใส่ไปเดินห้างก็ได้หรือใส่ไปเดินเล่นในวันชิลๆสบายๆก็ได้ค่ะ เพียงแค่มีเสื้อคาร์ดิแกนหนึ่งตัวนะคะ กับกางเกงขาสั้น และเพิ่มความเก๋เข้าไปด้วยรองเท้าบูทหนึ่งคู่นะคะ เหมาะกับอากาศบ้านเราเข้ากับอากาศร้อนบ้านเราด้วยนะคะแม่น่ารักจริงๆ ไปไหนต่อคะ ไปสยามนะคะ ไปค่ะไปสยามกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณสาวๆสำหรับวันนี้คงจะได้ไอเดียในการไป mix and match ชุดแดงแรงฤทธิ์ของคุณนะคะ ให้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสำหรับวันนี้เจี๊ยบ Lemonade ต้องขอไปก่อน และครั้งหน้านะคะ Fashion on Tour จะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามได้ที่ lemonade mag dot com อย่าลืมนะคะว่าสีแดงไม่ได้ใส่ยากอย่างที่คิดค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แม่นมหลุดซะด้วย